สีเหลืองนะคะน้ำตาลหวาน
เอาเต้าหู้ธรรมดาสามเต้าฮวยหนึ่งค่ะ
ค่ะ ทำห้าสิบค่ะขอบคุณค่ะเต้าหู้ธรรมดาสามนะคะ
ค่ะ
มีอีกค่ะ จ้ะ เต้าหู้ธรรมดาสามแล้วก็
เต้าฮวยหนึ่งค่ะ
เต้าหวยหนึ่งเดี๋ยวหนูตักให้ใหม่นะคะ เป็นยี่สิบห้าบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า พี่น้องพ้องป่ายสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ วันนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมจ้า เพิ่มเติมคือเราจะไปกินเต้าหวยนะจ้าเพื่อนๆเราไปเดินถนนคนเดินมาจ้าเพื่อนๆ เราได้เต้าหวยมาจ้าเพื่อนๆถุงละสิบบาทนะจ้าเพื่อนๆ กินกับอากาศเย็นๆนะโอ้ยเข้ากันเข้ากันนะจ้าเพื่อนๆเต้าหวยน้ำขิงนะจ้าเพื่อนๆแซ่บจ้ารสชาติก็จะ หวานๆเผ็ดๆนะจ้าหอมๆน้ำตาลทรายหรือเปล่าไม่รู้แต่อร่อยนะจ๊ะเพื่อนๆกินกับอากาศเย็นๆนะจ๊ะเพื่อนๆ มาเด้อทางใกล้ทางไกลก็ได้ มากินเต้าหวยน้ำขิงกับข้อยนะจ๊ะสดร้อนๆกับอากาศเย็นๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ข้างหลังเราก็คือเป็นอุโมงค์ไฟนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปมีนะจ๊ะเพื่อนๆในช่องนะจ๊ะ วงไฟนครพนมนะเพื่อนๆกับบรรยากาศกินเต้าหวยกับอุโมงค์ไฟเข้ากันบ่ฮึ เข้ากันอยู่เลยนะพี่น้องเนาะโอ้ยขอบคุณนะจ๊ะทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้คอยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายนะจ๊ะเพื่อนๆที่มารับชมนะจ๊ะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะจ๊ะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆเอาไว้เจอคลิปกันคลิปหน้าจ๊ะเพื่อนๆเราจะพากินอะไรพาทำอะไรพาไปไหนพาทำอะไรนะจ๊ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะจ๊ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะจ๊ะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปนะจ๊ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ